สวัสดีครับ ผมเอกอุบลรถสวยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตรีวิว Isuzu D-Max คันนี้นะครับ ก่อนส่งมอบให้พี่ลูกค้านะครับ ปิดการขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตพี่ลูกค้าแล้วนะครับ เจ้าของรถตัวจริงเดี๋ยวสักครู่จะเดินทางมารับนะครับ เดี๋ยวผมขอรีวิวรายละเอียดให้ดูหน่อยละกันคันนี้ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างก่อนส่งมอบนะครับผมโอเค ติดตามด้วยแล้วกันครับ นี่คือ Isuzu D-Max HI-LANDER นะครับ ปี 2005 นะครับผม เครื่องยนต์ 4JJ1 นะครับผม เป็นตัว 3,000 Highlander นะครับผม สภาพนี้เลยนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ พี่ลูกค้ากำลังเดินทางมารับนะครับ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ พี่ลูกค้าจากอำเภอตะการพืชผลอุบลราชธานี ซื้อเงินสดนะครับ มัดจำมาแล้วดำเนินการเรื่องเอกสารให้ครบทุกอย่างนะครับผม สีภายนอกก็สวยตามนี้เลยนะครับ มีป้ายทะเบียนนะครับ ได้ป้ายใหม่นะครับ ป้ายเดิมเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ ป้ายใหม่เป็นอุบลราชธานี เดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมติดตั้งให้นะครับผม สีสวยรอบคันนะครับ รถบางเดิมทั้งคันเลย มีเคลียร์สีมาบ้างบางจุด ส่วนภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับ ชุดหุ้มหนังสวยๆตรงรุ่น D-Max แท้นะครับผม อันนี้ผมเอามาติดตั้งเพิ่มให้แกนะ เพราะว่าเบาะเดิมมันจะออกโทนเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ออกโทนเป็นสีขาวๆแบบนี้ครับ เป็นผ้าแบบนี้เลย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะดูแลรักษายากนะครับ มันเปื้อนง่ายพูดง่ายๆคือมันเปื้อนง่าย ผมก็เลยจัดการเอาชุดหุ้มใส่แถมให้ไปเลยนะครับ แถมหุ้มพวงมาลัยด้วย แดชบอร์ดสวยครับ ภายในสวยมากคันนี้ เบาะแคปหลังสวยนะครับ รถไม่โทรมครับ รถเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากเลย นะครับผม ประมาณนี้เลยภายใน interior ภายในนะครับผม สวยงาม นะครับ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดง นี่ครับภายในสวยมากฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งนี้ เดิมทั้งคันนะครับ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบแทบทุกจุดเลยนะครับผม ทุกจุดเลย หัวน็อตไม่เคยแกะนะครับ หัวน็อตประตูไม่เคยแกะนะครับ สีแต้มโรงงานยังอยู่นะครับ ซุ้มซอกเดิมทั้งคันเลยนะครับคันนี้ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ตัวนี้ผมแกะให้ พี่ลูกค้าดูไปแล้วรอบหนึ่งนะครับขออนุญาตแกะให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ สวยจริงครับคันนี้ เนียนๆเลยครับ ต้องขออภัยFC หลายๆท่านด้วยนะครับ เนื่องจากคันนี้ผมไม่ได้ full review ให้ดูนะครับ ตอนก่อนที่จะ ขายออกนะครับผมเป็นการรีวิวคลิปสั้นนะครับ ทำลง TikTok ทำลงช็อตนะครับ ขออภัยด้วยแล้วกัน สวยงามครับผม ห้องเครื่องก็ประมาณนี้เลยนะครับ เสน่ห์ของรถคันนี้อยู่ที่ห้องเครื่องครับ เสน่ห์อยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงความเดิมนี่แหละครับผม คานหน้าเดิมนะครับ เดิมทั้งเส้นเลย เพจเดิมโรงงานนะครับ หมุดต้องเป็นสีดำหัวเล็กๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสติกเกอร์ พลาสติกหุ้มเพจจากโรงงานยังไม่ถูกแกะออกเลยนะครับ ขนาดรถหลายปีแล้วเนาะปี 2005 ปี 48 ตอนนี้ปี 66 รถ 18 ปี สภาพยังสมบูรณ์มากๆครับ มีระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ นี่ครับปั๊มเบรก ABS นะครับ อันนี้เป็นกระปุก power กระปุกน้ำมันพวงมาลัย power นะครับผม เสน่ห์อยู่ที่ห้องเครื่องจริงครับคันนี้ เดิมครับฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์โรงงานตำแหน่งต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คเนียนๆครับ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่คันนี้ น็อตแทบไม่ขยับแต่ก็ขยับนะครับคันนี้แจ้งไว้เลย ผมแจ้งพี่ลูกค้าเขาไปแล้วว่าน็อตขยับมานิดนึงนะพี่ เพราะว่า ฝากระโปรงเคยทำสีมานะครับ เคยเคลียร์มานานแล้วแหละ แต่ช่างฝีมือน่าจะโอเคนะครับ ขันน็อตแบบ ไม่ให้สีกระเทาะเลย <laughs> โอเค หลังคาเนียนๆนะครับ นี่จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ อยากให้ดูเวลาซื้อรถกันนะครับ ตรงขอบหลังคาชายหลังคานะครับ ต้องสังเกตดูดีๆด้วยนะครับผมต้องเนียนนะครับ ถึงจะทำสีมาก็จริงขอให้ body นะครับ ต้องเนียน ถ้าเป็นสีโป๊ก็ สันนิษฐานหน่อยแล้วกันครับ ถ้ามันเป็นสีโป๊หนาๆมา แสดงว่ารถน่าจะมีอะไรมาหรือเปล่านะครับ แต่คันนี้เรียบเนียนเลยครับ ตะเข็บ ชายขอบต่างๆ เรียบเนียนหมดเลย ถือว่าโอเคอยู่นะครับ และก็แจ้งพี่ลูกค้าไปว่ารถคันนี้เคยติดแคลรี่บอยมานะครับ ก็จะมีร่องรอยการเคลียร์งานสีบริเวณหัวหลังคาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผม ส่งให้อู่สีเขาจัดการนะครับ ก็จะมีรอยของการทำสีมาบ้างนะครับผม แต่ก็เนียนครับ <laughs> จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ Isuzu OK ตัวนี้คือ QC จากโรงงานนะครับ รถเดิมแท้ต้องมีนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้ต้องมีนะครับ Isuzu OK ในยุคนั้นนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับ ขอบคุณพี่ลูกค้า FC ด้วยนะครับที่ติดตามกันมานานนะครับผมเดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งคงเดินทางมารับรถนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้ามีรถสวยๆมาให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆกดติดตามไว้ครับผม ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับดูรถผมไว้เป็น บรรทัดฐานหรือว่าเป็นแนวทางในการที่จะซื้อรถรุ่นนั้นๆของท่านก็ได้นะครับประกอบการตัดสินใจนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับทุกช่องทางของเอกอุบลรถสวยครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ TikTok Facebook นะครับผม ทุกๆช่องทางนะครับ ของเอกอุบลรถสวยฝากไว้ด้วยแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
Give it to me like. I love you.